เรียกว่าเซอร์ไพรส์หนักมากนะครับ เมื่อทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยคลิปการฝึกซ้อมนะครับอ่ะเปิดให้รู้กันไปเลย กับการปรับจังหวะการเซตซึ่งเพิ่มสปีดความเร็วให้มากยิ่งขึ้นนะ ยิงหัวเสาแบบเร็วมากนะครับ เร็วแบบโอ้โห ซึ่งการเซตเร็วๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับ นักกีฬาจะต้องขึ้นปั๊บตบปั๊บเลยนะครับผมขึ้นปั๊บตบปั๊บเลยนะครับผม จึงจะนำมาซึ่งแต้มนะครับ เป็นการเล่นที่ยากขึ้นนะ เร็วมาก อ่ะ ตุรกีมาสเกาเกมได้เลยนะครับ ประมาณนี้แหละ แบบนี้เลย เพิ่มความเร็วเป็น 7G อ่ะ จัดไป
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give.